แค่ความจริงอย่างเดียวเปลี่ยนแปลงชีวิตคนไม่ได้แต่ต้องเป็นความจริงที่เอาไปใช้ถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้ ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราอ่านแล้วงงเนี่ยไม่แปลก แต่ถ้าเกิดอ่านแล้วไม่งงเนี่ยแปลก บุคลิกของตัวเองเป็นคนที่ชอบหาความรู้แล้วก็ต้องการเหตุผล ไม่ชอบเชื่ออะไรที่เขาเล่าตามกันมาพอมาเชื่อพระเจ้ามากขึ้นเรามีประสบการณ์มันก็คิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยเรามักจะถูกผู้ใหญ่สอนมาคนที่โบสถ์สอนมา จนเราอยากจะรู้มากขึ้นแล้วก็เริ่มไปเรียนออนไลน์ก่อนตอนนั้นเป็นหลักสูตรของที่พระคริสตธรรมเรียนออนไลน์เสร็จปุ๊บก็มีโอกาสอาจารย์ มาท้าทายก็เลยออกมาเรียนเต็มเวลา ก็ยิ่งเรียนเราก็รู้สึกว่ายิ่งรักพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ยิ่งเรารู้จักความจริงเนี่ยเรายิ่งเชื่อมากขึ้นผูกพันกับพระเจ้ามากขึ้นทำให้เราไม่สั่นคลอนเมื่อเจอคนเล่าความจริงอีกแบบนึงมาหรือคนบอกอะไรเรามาเราก็ไม่เขวเพราะเรารู้ว่าสิ่งที่เราค้นพบเนี่ยมันเป็นยังไง ต้องบอกว่าทำไมถึงจริงจังแบบนั้นถ้าเกิดเราเชื่อว่าพระเจ้าพูดกับเราผ่านทางพระคัมภีร์ใช่ไหมเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าพระคัมภีร์พูดว่ายังไงล่ะ บางครั้งเราอ่านเองเนี่ย เราก็มักจะเกิดปัญหาว่าอ่านแล้วก็งง อ่านแล้วไม่เข้าใจใช่ไหมดังนั้นถ้าเกิดอยากจะเข้าใจมากขึ้นก็ต้องไปเรียนมันจึงไม่แปลกว่าทำไมเราต้องเรียนพระคัมภีร์ทำไมต้องศึกษาพระคัมภีร์ก็เพราะว่าเราเชื่อว่าพระเจ้าพูดกับเราผ่านทางพระคัมภีร์จริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ว่าพระคัมภีร์เริ่มต้นเขาไม่เขียนให้เราอ่าน เขาเขียนให้คนในยุคของพระคัมภีร์อ่านก็ต้องไปศึกษาว่าแล้วสิ่งที่พระเจ้าตรัสในอดีตมันเป็นยังไงล่ะมันมีความหมายยังไงเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆเรื่องของภาษาแล้วก็หาหลักการที่ไม่เปลี่ยนแปลงมาประยุกต์ใช้กับเรา มันเริ่มจากอาจารย์สลันที่โบสถ์นะอยากจะสอนพระคัมภีร์ในช่วงโควิดพอโควิดเนี่ยเราเปิดโบสถ์ไม่ได้แล้วก็จะสอนพระคัมภีร์ก็ไม่ได้แต่เราอยากเห็นสมาชิกเรียนพระคัมภีร์ ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเราเลยจัดสอนพระคัมภีร์ออนไลน์ไปเลย ไม่จำกัดเรื่องเวลาและใครจะเข้าเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะก็เป็นอย่างที่หนึ่งและอย่างที่สองบางทีคนต้องการเรียนเวลาที่แตกต่างกัน เราก็ถ้าเกิดเรามีออนไลน์และเราเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้มันก็คงจะดีใช่ไหมเราก็จัดแบบนี้ขึ้นมา และอย่างที่สามก็คือว่าเรื่องของเนื้อหา พอวันอาทิตย์เนี่ยเนื้อหาบางทีมันต้องถูกจำกัดด้วยเวลาแค่ชั่วโมงเดียวใช่ไหมแล้วก็อาจจะไม่ต่อเนื่องเราก็เลยมาเปิดเป็นหลักสูตรแล้วก็เนื้อหาที่ลึกมากขึ้นเวลาที่มากยิ่งขึ้นมันก็ลึกขึ้นแต่มันก็ไม่ยากเท่าพระคริสตธรรมแล้วผลปรากฏว่าพอเปิดมานะ คนลงทะเบียนเต็มเลย ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราอ่านแล้วงงเนี่ยไม่แปลก แต่ถ้าเกิดอ่านแล้วไม่งงเนี่ยแปลก แต่จุดเปลี่ยนที่อ่านแล้วรู้สึกว่าสนุกขึ้นแล้วก็อยากค้นคว้ามากขึ้น เริ่มจากการตั้งคำถามเรื่องความเชื่อของเราก่อนก็มักจะถามแล้วก็จะค้นหาความจริงไปเรื่อยๆพระคัมภีร์ต้องบอกเป็นหนังสือที่แปลกอย่างหนึ่ง ยิ่งค้นหาเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งค้นพบว่าเรารู้น้อยมากๆเลย พอเราไปศึกษามากขึ้นมันมีหลากหลายมุมมองหลากหลายแนวคิดให้เราได้ค้นพบและตัดสินใจว่าเราจะเชื่อแบบไหนยิ่งเชื่อยิ่งอยากเข้าใจพอเข้าใจก็ยิ่งเกิดความเชื่อมากขึ้นแล้วก็มั่นคงมากขึ้น ถ้าถามว่าถ้าเกิดแค่นี้พอไหมถ้าเกิดเราต้องการเรียนแค่รับใช้ตอนนี้ก็พอแล้วแหละแต่เราอยากจะเรียนมากขึ้นเพื่ออนาคตเราอยากเป็นคนถ่ายทอดความจริงได้มากยิ่งขึ้นอยากจะสอนความจริงของพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าความจริงของพระเจ้าเนี่ยยิ่งรู้ยิ่งเชื่อมากขึ้นยิ่งรักมากขึ้นเราก็อยากจะถ่ายทอดออกไปนะครับก็เลยตัดสินใจที่เรียนที่มันสูงยิ่งขึ้นเพื่อเราจะเป็นผู้สอนที่เรียกว่าใช้พระคัมภีร์อย่างไม่อายแล้วก็สอนอย่างถูกต้องอันนี้ครับ ความจริงเนี่ย แค่ความจริงอย่างเดียวเปลี่ยนแปลงชีวิตคนไม่ได้แต่ต้องเป็นความจริงที่เอาไปใช้ถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้งั้นเราก็เลยมีแบบฝึกหัดมีการบ้านต่างๆซึ่งคนเรียนทำได้ดีมาก บอกว่าเห็นแล้วก็ ประหลาดใจแล้วก็ประทับใจเห็นพัฒนาการมาเรื่อยๆนะเขาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ ยิ่งเป็นผู้ใหญ่นะคนสัก 40-50 อย่างเงี้ยเขาทำได้ก็ดีมากๆเรารู้สึกว่าเอ๊ะ ไม่แพ้ไปกว่าคนหนุ่มคนสาวเลยเนี่ยที่เราทำแล้วก็ประทับใจ ความรู้ทำให้เราลำพองใช่ไหมแต่ความรักเสริมสร้างเราขึ้นงั้นเราก็ต้องตระหนักตลอดว่าเราไม่ได้เรียนเพื่อแค่รู้นะแต่เราเรียนเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็ตระหนักเสมออย่าคิดว่าเรารู้เยอะ เรารู้กว่าคนอื่นมันก็ต้องถ่อมใจเสมอผมว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ